สามสัญญาณของความสัมพันธ์ที่แย่ลงในครอบครัวนะครับ หลายคนอยากจะมีครอบครัวที่มีความสุข ไม่ว่าจะเป็นกับแฟนกับลูกๆก็ตามนะ ผมบอกว่ามันมีสัญญาณหนึ่งที่ตอนนี้เห็นกันชัดๆเลยทุกคนลองสังเกตดูได้ว่ามีแบบนี้หรือเปล่า สัญญาณที่หนึ่งก็คือเจอกันแล้วสนใจมือถือมากกว่าสนใจที่จะคุยกันเอง นึกภาพไหมครับ ลูกไปโรงเรียน แฟนไปทำงาน ไม่ได้เจอกันสิบชั่วโมง ก็หมายความว่าคนที่รักกันเนี่ยพอไม่เจอกันพอกลับมาบ้านก็จะอยากคุยกัน แต่การว่าพอกลับมาถึงบ้านต่างคนต่างเล่นมือถือ นี่คือสัญญาณแรกเลยนะครับ ที่ผมบอกเลยว่า หลายคนบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาใครๆเนี่ยไปดูสิไปร้านอาหารไปอะไร ทุกคนก็จับมือถือหมด แต่ผมบอกว่ามันเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเลยนะครับ เพราะอะไรไหมครับ ผมเนี่ยไม่เจอแฟนแฟนไปทำงานแปดโมงเช้าแฟนเลิกสี่โมงเย็นเราไม่เจอกันตั้งแปดชั่วโมง เวลาคนเราคิดถึงกันขึ้นรถเสร็จปุ๊บ ก็อยากคุยกันนะคนเขารักกันใช่ไหมแต่กลายเป็นว่าถ้าคู่ใดก็ตามขึ้นรถเสร็จปุ๊บ คนนึงเล่นมือถืออีกคนนึงขับรถแทบจะไม่คุยอะไรกันเลย ไม่เล่าอะไรให้ใครฟังเลยเฮ้ยแสดงว่าความสัมพันธ์เริ่มมีอะไรบางอย่างหรือว่าสองต่างคนต่างเล่นมือถือกันเลยโอ้โหอันนี้นี่หนักไปใหญ่เลยนะครับตอนแรกคนหนึ่งเล่นมือถืออย่างเดียวแต่ถ้าสองคนเล่นมือถือเนี่ยแสดงว่าตอนนี้เรามีอะไรที่น่าสนใจมากกว่า ความสัมพันธ์ในครอบครัวโอเคอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะผมไม่ได้พูดถึงเรื่องมือที่สามอย่างเดียวแต่ผมแค่บอกเฉยว่ามันมีซัมติงอ่ะบางอย่างเลยที่ทำให้น่าสนใจกว่าการคุยกันในครอบครัวอันนี้เริ่มเป็นสัญญาณที่แรงขึ้นสัญญาณ step ที่สามนะครับก็คือไม่สามารถให้ดูมือถือกันได้ที่บ้านผมผมจะมีเรื่องหนึ่งที่หลายคนจะแปลกใจ สามารถหยิบมือถือของอีกคนหนึ่งแล้วเล่นได้เลยโอเคแต่ยกเว้นถ้าใครใช้ iPhone อย่างเช่นแฟนผมใช้ iPhone เนี่ยเขาก็ต้องสแกนหน้าก่อนแล้วก็ถึงจะให้เราใช้มือถือได้แต่เราไม่เคยมีแบบว่า ห้ามดูไลน์ของฉันนะห้ามดูเฟซไม่นะครับที่บ้านผมนี้ทุกคนสามารถดูมือถือของกันและกันได้สามารถยืมไปใช้ได้สามารถยืมไป search Google ได้สามารถยืมไปอ่านเล่นๆก็ได้เพราะอะไรครับเพราะการไม่มีความลับเป็นความรักที่บริสุทธิ์มากนะครับในยุคนี้นะผมบอกได้เลยว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราไม่อยากให้เขาดูเอ้าเราไปทำอะไรผิดอ่ะทำไมเราถึงไม่อยากให้เขาดูว่าเราคุยอะไรกับเพื่อนหรือเรามีใครบางคนซ่อนอยู่ในมือถือหรือเปล่านะครับถ้าเริ่มสังเกตแล้วนะครับผมว่าน่าจะเริ่มปรับในครอบครัวใหม่เพราะว่าถ้าเราไม่ปรับนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอวันหนึ่งถึงจุดหนึ่งที่ความสัมพันธ์มันแย่ลงจนไม่สามารถฟื้นคืนได้แล้ววันนั้นผมบอกได้เลยว่าเราจะเอาความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวคืนมายากมากๆนะครับดังนั้นใครก็ตามที่เจอปัญหานี้พิมพ์มาหน่อยว่าแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนนะครับผมอยากฟังไอเดียเพราะว่าผมเชื่อว่าปัญหานี้เจอกันเยอะมากเลยแล้วหลายคนก็นะครับมีไอเดียในการแก้ไขปัญหานี้ต่างกันนะครับใครมีไอเดียก็แชร์เพื่อนๆหน่อยแล้วเดี๋ยวเจอกันในคอมเมนต์ผมรออ่านสวัสดีครับถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook ไอ จี TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆเหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวันแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ